สวัสดีค่ะ พลายมอสควานหญิงค่ะ เช่นเคยค่ะ วันนี้เราก็จะพามาดูหนุ่มมอสนะคะ ตอนนี้น้องก็หายตกมันได้สี่วันแล้วค่ะ นี่เลยกำลังพยายามให้น้องกินอาหารเยอะๆค่ะ น้องจะได้ฟื้นตัวนะคะ เราก็ยังโยกย้ายน้องไม่ได้ค่ะ ต้องรอดูอาการของน้องอีกสักพักค่ะ ตอนนี้ก็น้ำตาไหลค่ะ ขี้ตาก็ไหลนะคะ เพราะว่าอากาศหน้าหนาวค่ะ เปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเลย เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวลมค่ะ นี่ก็เป็นหญ้านะคะ ต้นหญ้าที่แม่ควานนำมาให้น้องนะคะ ไม่หมดแค่นี้นะคะ เราก็ยังมีค่ะ นู่นเลยค่ะ หนึ่งรถเข็นที่แม่ควานเตรียมมาไว้ให้น้องนะคะ ก็เช้าก็หนึ่งรถเข็นค่ะ เย็นก็หนึ่งรถเข็นนะคะ ตอนนี้ก็พยายามบำรุงให้น้องเต็มที่ค่ะ น้องจะได้ฟื้นตัวค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีขี้ตาไหลนะคะ เพราะว่าลมค่ะลม วันๆกินเยอะค่ะ ช้างกินได้เป็นตันค่ะ นี่ก็กินแต่ยอดกับใบค่ะ ส่วนลำต้นก็ไม่ค่อยจะกินสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เข้าหน้าแล้งแล้วนะคะ ต้นหญ้าก็แห้งค่ะ น้องก็จะกินแต่ยอดกับใบนะคะ ก็น้ำหนักยังลงค่ะหนุ่มมอสนะคะ ก็อยู่ในช่วงฟื้นตัวเราก็กำลังนะคะบำรุงให้น้องเต็มที่เลยค่ะก็สี่เดือนเกือบจะสี่เดือนแล้วค่ะหนุ่มมอสของเรานะคะ ไม่ได้ลงอาบน้ำเลย เดี๋ยวแม่ควานหายตกมันนะคะ ก็จะพาน้องลงไปจุ่มน้ำสระเลยค่ะ อาบให้เย็นสบายไม่รู้จะชอบหรือเปล่านะคะ เพราะหนุ่มมอสไม่ชอบอาบน้ำค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มจะคันนะคะ เห็นน้องเกาทั้งวันเลยค่ะ ก็จะหยิบต้นหญ้านะคะ ไปเกาที่หลัง เพราะว่าเล่นโคลนมากๆก็โคลนรัดตัวค่ะ ทำให้คัน อายุยี่สิบแปดปีนะคะ หนุ่มมอสอายุยี่สิบแปดปีนะคะ พอดีน้องเล่นโคลนเยอะ ก็เลยทำให้หนังเหี่ยวย่นนะคะ เหมือนคนอายุหกสิบปีเลยค่ะ นี่หันมาทักทายแม่ควานอีก หญ้าน้อยนะคะ ไม่พอใจค่ะ เดี๋ยวแม่ควานจัดให้อีกนะคะหลับตาปีเลยหนุ่มมอส อร่อยมากๆเลย จะสังเกตว่าน้องจะกินแต่ยอดกับใบค่ะ อาหารชอบก็เป็นกล้วยค่ะ กับอ้อยนะคะ ชอบมากๆเลยก็น่าจะเป็นกล้วยค่ะ เพราะว่ากล้วยจะไม่แข็งค่ะ กินเยอะค่ะช้างวันๆกินเยอะ กินได้ทั้งวัน เวลานอนน้อยค่ะ นอนแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะคะเวลานอน ก็ตรงนี้ก็ยุงเยอะค่ะกลางคืนก็ไม่ค่อยจะได้นอนสักเท่าไหร่ กินหญ้าเหมือนคนจะหลับเลยค่ะหนุ่มมด หลับตาปี้เลยค่ะ แน่ ก็ชมความรูปหล่อนะคะเท่ๆของพลายมอสของเรานะคะ งาก็แหลมเปียบเลยค่ะเพราะว่า ช่วงตกมันก็ แทงดินทั้งวันค่ะ ทำให้เหลางาแหลมเปียบเลยค่ะดูนู่นเลยค่ะ เวลานอนก็จะใช้งานะคะดันตัวขึ้นค่ะ ก็จะทำให้งาของน้องทรุดค่ะ พลายมอสเป็น เขาเรียกว่า ช้างงาตันค่ะไม่ใช่งาหยวกนะคะ หนุ่มมดเป็นงาตันค่ะ ออกช้าค่ะงาตัน จะไม่เหมือนงาหยวกค่ะถ้างางาหยวกก็จะยาวเร็วมากๆเลยค่ะ หนุ่มมดของเราเป็นงาตันค่ะหนักมากๆเลยค่ะ ช้าค่ะนี่ก็ หลายปีเลยค่ะที่แม่ควานแต่งแต่งปลายให้กับน้องนะคะ หกเจ็ด น่าจะหกเจ็ดปีได้ค่ะก็ได้แค่นี้ค่ะ เพราะว่าน้องเป็นงาตันนะคะ แหลมเปียบเลยค่ะ ถ้าเอาน้องไปผูกต้นไม้ก็โอ้แทงต้นไม้ตะพืชเลยหนุ่มมดนะคะ เพราะว่าจะแทงกินเปลือกเปลือกต้นไม้ค่ะถ้าพาน้องไปผูกกับป่า อันนี้ก็ช่วงตกมันก็น่าจะ เสียบดินทั้งวันค่ะ งาแหลมเปียบเลย เมื่อก่อนน้องเคยเป็นช้างแสดงนะคะหนุ่มมดนะคะ เตะบอลเก่งมากๆเลยค่ะตอนนี้ก็โตก็เราก็ไม่ได้ฝึกฝน เรื่อยๆทำให้น้องลืมแล้วค่ะตอนนี้นะคะ น่าจะลืมหมดแล้วค่ะหนุ่มมดนะคะ หนุ่มมดเป็นช้างใหญ่ค่ะ แต่ก็ ช้างใหญ่นะคะแต่กลัวม้าตัวเล็กๆค่ะ ถ้าเห็นม้าผ่านหนุ่มมอสวิ่งเลยค่ะ แม้ว่าควานจะอยู่บนหัวน้องก็วิ่งไปเลยค่ะเพราะว่าเป็นช้างที่กลัวม้า เห็นม้าหนึ่งกิโลได้กลิ่นก็ หูกลางค่ะยกหางนะคะวิ่งเลยค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรนะคะตั้งแต่เล็กมาแล้วค่ะ กลัวม้ามากๆเลย ถ้าเราเห็นม้าเราก็จะไม่พาน้องเข้าไปใกล้ค่ะเพราะว่าอันตรายมากๆเลย อร่อยมากๆเลยค่ะก็จะกินแค่ยอดกับใบค่ะส่วนลำต้นก็ น่าจะเหยียบทิ้งหมดเลยค่ะ ก็ทำให้น้องกินไม่อิ่มท้องนะคะ ตอนนี้ก็ยังผอมมากค่ะหนุ่มมอสของเรา อยู่ในช่วงบำรุงค่ะ เพิ่งจะฟื้นตัวนะคะ หญ้าจะหมดหันซ้ายหันขวานะคะจะให้แม่ควานโยนให้อีกค่ะ น้ำหนักยังลงมากค่ะหนุ่มมอส ก็ถาม พี่ชายบอกว่าจะเอามอสออกวันไหนนะคะ พี่ชายบอกว่าให้เราดูไปก่อนยังไม่ต้องรีบค่ะเพราะว่า เราดูอาการน้องก่อนค่ะ ก็ใกล้น่าจะได้ย้ายเร็วๆนี้แหละค่ะ ไปอยู่ข้างบนนะคะ สามเดือนกับอีกสิบ แปดวันนี้แหละค่ะที่น้องตกมัน ก็น่าจะเป็นเกือบสิ้นเดือนแล้วมั้งคะถึงจะได้ย้ายน้องขึ้นข้างบนนะคะ ดูท่าทางของน้องก่อนค่ะก็ตกมันก็ทุกเชือกแหละค่ะ หายตกมันเลยเรายังย้ายน้องไม่ได้เลยนะคะก็ต้องดูอาการนะคะทุกๆเชือกค่ะที่ตกมันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะกดแชร์กดไลค์กดเป็นกำลังใจให้กับแม่ควานด้วยนะคะติดตามด้วยนะคะเปิดการมองเห็นให้กับพลายมอสด้วยนะคะ ติดตามชมน้องไปเรื่อยๆค่ะแม่ควานก็จะมีคลิป ให้ชมไปเรื่อยๆนะคะสำหรับหนุ่มมอสนะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ